รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ เก๋งสวยๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ รถยนต์คันนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท Honda City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เล่มพร้อมโอนนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า V-tec ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เป็นรถเก๋งบ้านๆ มือสอง เจ้าของขายเองค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้ เป็นรถยนต์ตัวท็อป เลขไมล์น้อย บุ๊คเซอร์วิสครบ เบาะหนังแท้โรงงาน รถเดิมๆ พร้อมใช้ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส สนใจพาช่างไปดูตรวจสอบความเรียบร้อยได้นะคะ รถอยู่ในเมืองอยุธยาค่ะ สนใจทักคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถ ให้ท่านติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้น ทางเราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ